ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนแผนอย่างหนึ่งเลยคือให้เราสามารถเคลียร์ข้อโต้แย้งได้ก่อนคือ บางคนที่ไม่เคยทำแผนการตลาดมาก่อนเนี่ยหรือไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเขาอาจจะมีความเชื่อที่ว่าธุรกิจพวกเนี้ยสินค้าราคาสูงเพราะบริษัทต้องเอาเงินไปจ่ายกับคนขายจริงๆเป็นอย่างนั้นไหมครับ ไม่ใช่จริงๆต้องบอกเขาว่าในสินค้าทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ที่มาของรายได้อยู่ นะครับที่มาของรายได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาดูในระบบเดิมๆก่อนว่าปกติสินค้า1ชิ้นเนี่ยสมมุติเราพูดถึงยาสีฟันสัก1หลอดนะครับถ้าราคาใน1หลอดเนี่ยราคา100 บาท บอกได้เลยว่าจริงๆเนี่ยที่มาของสินค้าเนี่ยมาจากโรงงานผลิต ยาสีฟัน1หลอดที่เขานะครับมีการจำหน่ายหรือมีการขายให้เราเนี่ยที่เราไปซื้อนะครับเราเรียกตัวเองว่า ผู้บริโภค นะครับ เราซื้อสินค้าในราคา 100% เต็ม แต่ทราบไหมครับว่าสินค้า1ชิ้นเนี่ยมีที่ไปที่มาจากประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
40
ประมาณ 40% นะครับหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
60
วันนี้เราเรียกค่าตรงนี้ว่าค่าการผลิตนะครับประมาณ 40% เราเรียกส่วนตรงนี้ว่านะครับค่าการตลาด ค่าการตลาดโดยปกตินะครับมีอะไรบ้างก็จะมีเขาเรียกว่าค่าโฆษณา นะครับ 30% นะครับค้าส่ง 20% นะครับแล้วก็เราคงไม่สามารถซื้อสินค้าจำนวนเยอะๆได้เราก็เลยซื้อตามพวกร้านสะดวกซื้อทั่วไปเราเรียกลักษณะนี้ว่าการค้าปลีก ก็บวกไปอีก 10% รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 100% นี่คือระบบเดิมๆที่เราซื้อกันมาหลายสิบปีแล้วทีเดียวเราเคยได้อะไรคืนมาไหมครับ
ไม่
วันนี้ในลักษณะของระบบธุรกิจเครือข่ายคือวันนี้เรากำลังพูดถึงธุรกิจเครือข่าย m star network แน่นอนวันนี้ m star network ก็เป็นบริษัทในการจัดหาสินค้าซึ่งเขาก็มีต้นทุนในการผลิตในการจัดหาเหมือนกันประมาณอยู่ที่ 40% aimstar ก็เป็นบริษัทในการจำหน่ายสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แน่นอนเราก็ขายในราคา 100% เต็มเหมือนกัน เพียงแต่ว่าวันนี้ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย aimstar เขามีแนวคิดที่ว่าเขาอยากจะให้คนทุกๆคนนะครับที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ขาดก็คือเงินลงทุนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เขาก็เลยตัด aimstar มีโฆษณาไหมครับ
ไม่มี
มีค้าส่งไหมครับ
ไม่มี
มีค้าปลีก
ไม่มี
ตรงนี้บริษัทเอมสตาร์เลยมีเงินเหลือมากถึง 60% เขาก็เลยเอาให้สำหรับคนที่ต้องการสมัครเป็นหุ้นส่วน นะครับ ในการกระจายสินค้าผ่านระบบเครือข่ายตรงนี้เราเลยมีเงินเหลือมากถึง 60% ซึ่งค่าสมัครในการเป็นหุ้นส่วนนะครับก็มีราคาเพียงแค่300 บาทเราก็สามารถสมัครเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจ m star network ได้นะครับแล้วเราก็แบ่งตรงนี้ 60% ด้วยกันทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย 60% ที่มีบางคนเนี่ยได้กันเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเขาจ่ายกันยังไงบ้างเขาทำกันยังไงบ้างนะครับ ผมก็ขอจะเริ่มตรงนี้เนี่ยเป็นการอธิบายแผนการตลาดให้ฟังเลยตรงส่วนนี้เป็นเรื่องของที่มาของรายได้นะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถลองไปฝึกเขียนดูได้นะครับตรงนี้เราก็จะเริ่มจากการแบ่งกระดาษนะครับเป็นทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับตรงนี้ ผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ช่องแรกเนี่ยผมจะขอเขียนเรื่องที่เรียกว่าเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขในการทำธุรกิจเนี่ยมีทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะครับเริ่มข้อที่1คือเริ่มจากการสมัครเป็นสมาชิกเพียงแค่300 บาท นะครับสิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรบ้างอันที่1คือเราสามารถซื้อสินค้าในราคาต้นทุนได้นะครับสินค้าในราคาต้นทุนอย่างที่2คือเมื่อทุกคนสมัคร300 บาทเนี่ยทุกคนจะได้ประกันที่เขาเรียกว่าประกัน PA ก็คือประกัน ชีวิตจากการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ 100,000 บาทด้วยกันนะครับตรงเนี้ยเมื่อเรามีการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากอุบัติเหตุเราก็จะได้ตรงเนี้ย 100,000 บาทด้วยกันได้เลยนะครับอันที่2ถ้าเราไม่ต้องการเป็นแค่สมาชิกเราต้องการมีรายได้ด้วยสามารถสร้างรายได้ปีหนึ่ง 3-5 หมื่นหรือไปหลักแสนได้นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสถานภาพจากสมาชิกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่า supervisor เป็นได้ยังไงเป็นได้โดยการซื้อสินค้าให้ครบ 1,000 คะแนน หรือถ้าเกิดเป็นเงินสดเนี่ยก็ประมาณ 3,000 บาท ตกแล้วเนี่ยสินค้า1คะแนนนะครับจะมีค่าเท่ากับ3บาทนะครับตรงนี้สามารถสะสมการซื้อก็ได้ทยอยซื้อก็ได้แต่ซื้อให้ครบ 3,000 บาทเนี่ยภายใน1เดือนนะครับนับจากเดือนไหนที่เราสมัครก็ได้นะครับตรงนี้คือเงื่อนไขของการรับรายได้ ตรงนี้สมมติว่านี่คือเดือนมกราคมนะครับถ้าเดือนนี้เราสมัครแล้วเราสามารถเป็น supervisor ได้เลยเราจะมีสิทธิในการรับรายได้เดือนนี้ทันทีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ ที่เหลือมีนาคมจนตลอดไปเนี่ยเราจะเป็น supervisor ตลอดชีวิตเป็นครั้งเดียวแล้วเป็นตลอดชีวิตถามว่าเดือนอื่นๆเราต้องซื้อสินค้า 1,000 คะแนนหรือเปล่า
ไม่ต้อง
เราซื้อเพียงแค่ข้อที่3ก็คือการทำการซื้อซ้ำ นะครับหรือการรักษาสิทธิ์ โดยการซื้อสินค้าเพียงเดือนละแค่300คะแนนขั้นต่ำหรือเป็นเงินประมาณ900บาท ตกแล้ววันหนึ่งเพียงแค่30บาทเท่านั้นเองนะครับก็คือในเดือนกุมภาพันธ์สมมติเราซื้อ300คะแนนเราก็มีรายได้มีนาคม300คะแนนเราก็มีรายได้เดือนนี้สมมติเราไม่ซื้อเราก็ไม่มีรายได้เดือนหน้ากลับมาซื้ออีก300คะแนนเราก็ มีรายได้อีกนะครับนี่คือเงื่อนไขง่ายๆในการ รับรายได้จากบริษัท aimstar Network 3ข้อเองแล้วว่าง่ายไหมครับ
ง่าย
อยากจะบอกเลยนะครับว่าในลักษณะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยการลงทุนเพียงแค่300บวก 3,000 บาทกับการมีธุรกิจสักอย่างนึงเป็นของตัวเองแล้วได้สามารถเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้เนี่ยถือว่าเป็นลงทุนที่น้อยมากๆเลยและกับการซื้อสินค้ามาใช้นะครับ900 บาทตรงนี้เราเรียกว่าการบริโภค ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายทำยากเพราะเขาคิดว่าเขาขายไม่เก่งลูกค้าไม่เยอะแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าธุรกิจเนี่ยเราเน้นการบริโภคซ้ำๆส่วนบุคคลเท่านั้นเองทีนี้เรามาดูนะครับว่า รายได้เนี่ย6ทาง มาจากทางไหนบ้างนะครับก็คือทางที่1เนี่ยเราเรียกตรงนี้ว่ากำไร ค้าปลีก นะครับเมื่อสักครู่เราได้มีการพูดถึงสินค้าที่ขายดีมากๆของบริษัทเราเลยก็คือตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวโดยปกติราคาขายเนี่ยอยู่ที่ขวดละกี่บาทครับ
900
900 บาทนะครับตรงนี้ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ขวดละ900 บาทแต่พอเราสมัคร300 บาทแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าในราคาต้นทุนน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยจะตกขวดละ750 บาทถ้าเราไปขายคนที่เขาไม่ได้สมัครสมาชิกเราก็จะได้กำไรทันทีเลย150 บาท นะครับ เพื่อนๆชอบขายไหมครับ ไม่ชอบ ก็จะมีบางคนที่ชอบขายแล้วก็ไม่ขายสมมติบางคนชอบขายเนี่ยเขาสามารถซื้อแบบ Family Pack ได้ก็คือในหนึ่งกล่องนี้นะครับจะมีมูลค่า 3,500 บาท แต่ในหนึ่งกล่องนี้จะมีทั้งหมด6ขวดตกขวดละเหลือเพียงแค่584 บาทถ้าเขาไปขายเขาชอบขายเขาว่าขายราคา900 บาทเขาก็ได้กำไรขวดละประมาณ320 บาท ก็สามารถที่จะทำได้โดยปกติเราจะไม่นิยมหรือไม่พยายามไม่สนับสนุนให้ใครเนี่ยขายขวดละ584 บาทเพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เสียราคาไปนะครับเราพยายามขายขวดละ900 บาทหรือถ้าเขาเป็นสมาชิกก็750 บาทคนที่สามารถซื้อในราคา580ได้คือเขาต้องซื้อแบบเป็น1กล่องเท่านั้นนะครับนี่คือข้อที่1ก็เหมาะสำหรับคนชอบขายโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ชอบขายสินค้าเลยเพราะฉะนั้นข้อที่1เนี่ยผมก็ไม่ได้มีได้จากข้อนี้มากนะครับทีนี้ในข้อที่2เราเรียกตรงนี้ว่า Member Bonus เป็นโบนัสสำหรับสมาชิกที่ซื้อสินค้าบริโภคเนี่ยต่อเดือนจำนวนมากๆเขาบอกนะครับว่าถ้าใครซื้อสินค้ามากกว่า 1,000 คะแนน นะครับต่อเดือนส่วนที่เกิน 1,000 คะแนนนะครับก็จะคูณให้ 20% จากคะแนนที่เราซื้อเกินตัวอย่างเช่นสมมติเนี่ยเดือนที่1เราสมัครเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับเรายังไม่ได้ชวนใครเลยแต่เรามีการซื้อสินค้าเนี่ย 1,900 คะแนน แสดงว่าเกิน 1,000 มากี่คะแนนครับ
900
ในตรงเนี้ย900นะครับที่เกินมาเนี่ยจะได้รายได้ทันทีข้อที่2ก็คือ900เนี่ยเอาไปคูณ 20% จะได้กลับมาเป็นเงินสดนะครับ180 บาท180 บาทที่เอาที่ใครครับเขาจะโอนให้ตรงนี้เนี่ยที่ธนาคารเราทุกๆวันที่15ของเดือนหน้า ทันทีเลยเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแสดงเงินตรงนี้เนี่ยเราได้แน่นอนถ้าเกิดเรามีการส่งสมุดธนาคารนะครับ ตรง2ส่วนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นส่วนของการขายหรือการซื้อมา บริโภคที่บ้าน ถ้าอยากสร้างรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเราจะมีรายได้ทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับเริ่มกันที่ข้อที่3ก่อนนะครับเขาเรียกว่า โบนัส สาขา จะได้ 20% นะครับจากทุกๆคะแนนที่ เราแนะนำแล้วมีเพื่อนเราเนี่ยมาซื้อสินค้านะครับสมมติว่าเราเนี่ยเริ่มมีการบอกต่อเพื่อนคนที่1ชื่อ A สมัครเข้ามาแล้วเขาก็มีการซื้อสินค้าเนี่ย 1,000 คะแนน เป็นการเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าบริโภคเดือนละ1,000 คะแนนนะครับได้จาก A ได้ยังครับเรา ได้ยังครับได้แล้วเนาะก็คือตรงนี้ในข้อที่3นะครับเราได้จาก
ได้แล้ว
A เนี่ย 1,000 คูณ 20% ก็ได้แล้วทั้งหมด200 บาทนะครับทีนี้สมมุติถ้าเกิดเราเนี่ยชวนเพื่อนอีกคนนึงชื่อ B B ซื้อ800 คะแนน อย่างนี้เรายังได้ไหมครับ
ได้
ได้แสดงว่าจาก B เนี่ย800นะครับคูณ 20% เราก็ได้อีก160 บาท นะครับ2คนแล้วแต่ในแผนการตลาดเนี่ยเขาบอกว่า ธุรกิจ aimstar นะครับเป็นแผนการตลาดที่ทำง่ายสามารถให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ได้หมดเลยนะครับเขาก็ออกแบบแผนมาให้เราทำเพียงแค่2สายงานนะครับแสดงว่าถ้าเราชวนอีกคนหนึ่งชื่อ C ชวนได้ไหมครับชวนได้
ได้
แต่เราไม่สามารถต่อตรงนี้ได้
ชวนได้
ระบบนี้เรียกว่าระบบการจัดการแบบระบบ placement เป็นระบบในการวางสายงานเนี่ยเพื่อทำการช่วยทีมงานก่อน นะครับช่วยยังไงเราชวนตรงนี้ C ได้เราเลือกว่าจะเอา C เนี่ยต่อช่วยสายงาน A หรือสายงาน B ดีสมมติเราเอาเนี้ยต่อช่วย สายงานของ A แสดงว่า C สมัครเข้ามาเนี่ย A มีแล้ว1สายงานเหลือกี่สายงานครับ
หนึ่ง
อีก1สายงาน